สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Achi Channel นะครับ วันนี้อาชีจะมารีวิว เครื่องม้วนไข่นะครับ นี่ เครื่องม้วนไข่หรือห่อไข่ม้วน หรือไข่ม้วนแท่งบาบาบานะครับ ราคาไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาทเองนะครับ ยังไงเรามาแกะรีวิวไปพร้อมกันเลยทุกคน ข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ อยากได้มานานแล้วนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้สั่งนะครับ นี่ นี่คืออุปกรณ์ด้านในนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ นี่หัวปลั๊กแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องเป็นสีฟ้านะครับ เห็นไหม ฟ้าอ่อนนะครับ นี่ อันนี้เป็นไฟสถานะนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนแปดนะครับ รู้เลยว่ามาจากจีนอยู่แล้วนะ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ สายประมาณหนึ่งเมตรมั้งนะครับ อุปกรณ์ที่แถมมาด้วยจะมีอันนี้นะครับ อ๋อ มีคู่มือด้วยทุกคน โอเค แต่เป็นภาษาจีนนะ อ่ะ โอเค รู้เรื่องว่าอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> แต่ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็มีอุปกรณ์มาให้ทุกคน เห็นไหม มีไม้มาด้วยนะครับ มีไม้ห้าอันนะครับ มีฝาปิดนะครับ มีตัวความสะอาด ให้ด้วยนะครับ ตัวที่ดันมีให้หมดนะครับ วิธีใช้งานก็คือนะครับ หยอดน้ำมันหรือเนยลงไปก่อนนะครับ เปิดเครื่องก่อนนะ หยอดน้ำมันไปแล้วก็เนยนะครับ นำตัวนี้นะครับ นี่ เนี่ยตัวแท่งนี้นะครับ ดันเข้าไปนะครับ ทาน้ำมันให้ทั่วนะครับ พอครบสองนาทีปุ๊บ ก็ตอกไข่ใส่ได้เลยนะครับ จะเป็นตอกไข่ไปสองใบนะครับ ใส่พริกก็ได้นะครับ ใส่ไส้กรอกฮอทดอกอะไรก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็นำฝาจุกอันนี้นะครับ ปิดไว้เลย รอแปดนาทีนะครับ ไข่ม้วนมันก็จะ ค่อยๆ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 ออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับผม มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เสียบปลั๊กให้พร้อมนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันลงไปได้เลยนะครับ อาชีใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ แล้วใช้ที่นี่นะครับ ไม้เกี่ยน้ำมันนะครับ ลูดลงลูดขึ้นนะครับ ทาน้ำมันให้ทั่วเลยนะครับ ตอกไข่ใส่ไปเลยนะครับ สองใบหรือหนึ่งใบก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องเคียงนะครับ ให้ตอกไข่สองใบนะครับ แต่ถ้ามีเครื่องเคียงนะครับ ให้ใส่ไข่แค่หนึ่งใบนะครับ นี่นะครับ รอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะค่อยๆเด้งขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อาชิใส่ไข่เยอะไปหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ มันก็เลยค่อยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็สีสันสวยงามนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปเลยนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ